อืม อืม
เราก็ได้ดูอะไรนะแล้วแต่ดาว EP อะไรนะครับ โอ้
โอ้
ไฮ
โอ้โอ้โอ้
นี่นะครับเราจะเดินทั่วบ้านเฮ้ยนี่นะครับเรามาเจอกับ
โหตรงนี้ก็ทรมานเกิน
เรามาเจอกับเจ้าของบ้านกันดีกว่า
ไหนไหนสวัสดีไหนสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะโอ้ย ไหนไหนดูลูกว่าน
โอ้ยลูกบ้านลูกบ้านโอ้ยผมทองใครวะเนี่ย
อุ้ยหล่อมากหล่อมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับโสดนะครับโสดนะครับนี่นะครับ
นี่เกาหลีเกาใจ
นี่เนี่ย
กินได้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้กินได้แล้วใช่ไหม
วันนี้นะครับก็เป็นแฟนกันแล้วนะรู้สึกไง
เออเป็นแฟนกันแล้ว
รู้สึกไง ไหน
ยังไม่ทันได้คำตอบ
ดูแล้วแต่ดาว EP 7แล้วเนี่ยรู้สึกไงครับ
เออ เป็นไงได้ดูไหมก่อน ไหนไหนไหนเป็นไงบ้างครับขอความรู้สึก
ดู
ผมรู้สึก
เขินเขินมากเขินมากเขิน
เฮ้ย
มีอะไรอีกครับ
มาก
ผมเล่นเป็นไรผมเล่นเป็นไร
ผมเหรอ
เนี่ย
ผมอะมึงเล่นด้วยเหรอ ฮะ
ได้แล้วเนี่ยโอเตอร์กินได้ได้
อันนี้ดาวเหนือดาวเหนือ
ดาวเหนือโอเคนี่เนี่ย
ครับขึ้นครับขึ้น
โอเค
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
ผู้จัดการ
ครับ
ตัวประกอบตัวประกอบ
ครับเคลื่อน
แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่
คุณนี่
นี่
มา
ต้อง
นี่นี่
อันนี้
อันนี้เคยโผล่อยู่
นี่เฮ้ยชมพูชมพู
ในสักเรื่อง
นี่
อันนี้ใคร
ชมพู
ไม่เดี๋ยวชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ตั้งชื่ออะไรตั้งชื่อ
อันนี้ไต้ฝุ่นแล้วกันนะไต้ฝุ่น เล่นไปไ
อันนี้
ไต้ฝุ่นนี่
ต้ฝุ่น
เฮอริเคน
Golden
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
blonde hair blonde hair
เอา blonde hair เลยเหรอ
blonde hair
กินได้จริงเหรอ
ผมได้กินได้แล้วใช่ไหม
กินได้จริงเหรอ
กูเหมือนไม่ได้นอนมา10 วัน
นี่แต่ผมอะไม่ได้นอนเรื่องจริงเพิ่งส่งโปรเจกต์เสร็จก็เลยแบบตาดำนั่นแหละ
เฮ้ยเพื่อน
ตาคำๆหน่อย
มี
เอ้ยขอหน่อยดิ
ที่โกนหนวดไหม
ไม่ต้องโกนแล้ว
ไม่มีเหรอ
คือจะมาบ้านเขานี่คือแบบหวังทุกอย่างเลยตั้งแต่ที่เช้า
เฮ้ย
ชีวิต
โอ้ยโคตรโกลาหลอะ
มึงคอนโดกูไม่มีกระดาษทิชชู่ ขโมยกลับได้ โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็ <laughs> เรามาซีเรียสกันดีกว่าเรามาขายของเอาเราขายของมาขายของให้เพื่อนดิมาวันนี้ดิ
ขายของเลยขายของ
นี่
ขายอะไรขายอะไร
เอ้ยคนนี้ดีกว่าคนนี้
ขายของ
วันนี้
ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นวันนี้
อ่ะกู
ได้ขายของเลยครับ
ไต้ฝุ่น ขายของขายของแบบ ชวนคนดู ชวนคนมาดู
ตอน8นะตอน8ตอน8
EP 7 EP 7
เอ้าแต่มันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่จบ
ก็ขายไงแบบมันมีแบบรีรัน
อย่าลืมมาดูรีรันที่วิวกันนะครับตอน7ในกี่โมงนะ4 ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่ง
ตั้งแต่เวลา4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับมาดูได้นะฮะ
ตบมือตบมือตบมือ
คิว ลืมคิวตบมือได้ไง ลืมคิวตบมือได้ไง You had one job
เอาต่อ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 
โอเคโอเค ต่อเอาคนใหม่คน
ฝากทุกคนเลยฝากทุกคน
อันนี้
กูเลยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝาก EP 7 วิว 4 ทุ่ม
สามารถดูย้อนหลังได้ที่ VIU ตอน 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ปุ๊บตบมือดิ
เฮ้ย ลืมได้ไง
คนสุดท้ายพวกมึงอย่าลืมตบมือนะ
สำคัญมาก
คนสุดท้าย ยัง
อ๋อโอเค
ฝากดูย้อนหลังได้ที่
มา
VIU สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
นี่เฮ้ย
เน่ ไอ้ พี่ดาวฝากหน่อยดิครับ
พี่คืน
พี่ดาวฝากเลยพี่ดาวฝาก
นะครับผม
ไป 4 ทุ่มครึ่ง มึงไม่รู้อีกเหรอฮะ
แอปพลิเคชันวิวนะครับผม สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะรู้นะเราแค่แกล้งเล่นตบมือตบมือตบมือ
ตบมือตบมือ
ตาคุณฝากบ้างมาเดี๋ยวผมถือให้
เดินตกตลอดเลยวะ ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไร
เอาเลยระดับครับผมไงก็ฝากด้วยนะครับผมก็ดูย้อนหลังได้แล้วนะครับวันนี้ EP 7 นะครับดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับผม4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับก็สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับเรานะครับตอนนี้พวกผมอยู่ใน
เย้
Twitter นะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพิมพ์แฮชแท็กให้ทุกคน
พิมพ์
แฮชแท็กอะไรครับแฮชแท็กอะไรไหนพูดไปสิ
ฮะ
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กอะไรStyle my EP 7 ครับ
เอาเฮ้ย
EP 7 นะครับไม่อยาก EP 7 นะ
อย่างนี้ป่ะ
เหมือนหล่นนะหล่นนะหล่นแล้วอะ
ฮันแหน่ทุกคนนะครับ น่าจะอันนี้นะฮะใช่ไหมถูกไอพิมพ์ถูกใช่ไหมสไตล์ไม่พี
เอาวางวันนี้นะครับเราก็จะมาขอขอบคุณมาขอบคุณผู้ชม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
นะครับผม
อะไรวะเนี่ย
มาทุกคนตั้งวงขอบคุณ
วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ จะบอกว่า
มึนเลยเนี่ย
และดาวของเรานะครับนักแสดงทุกคน
นักแสดงทุกคนตั้งใจทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมแต่ละตัวละครก็ ตอนนี้ก็ขอลาไว้ก่อนใช่ไหม
ไต้ฝุ่น
ครับ
ไต้ฝุ่นลาเนี่ย
ไต้ฝุ่นนี่อะไรนะ
ผมไต้ฝุ่นนะ
ไม่ใช่ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ไม่อย่าเพิ่งอันนั้นมุกนั้นอะ
ฮะ
ลาละ
อ๋อ วันนี้นะครับไม่ช้างไม่มาแต่ขอลาไปก่อนนะครับผม กูบอกแล้วไม่ work กูบอกแล้วไม่ work
ไม่พวกนี้ชอบลืมคิวตบมือ
เอาใหม่
เอาใหม่อย่าลืมตบมือแล้วเราตบมือแล้ว
อ่า
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับแล้วดาว EP 7 นะครับผู้ผมอะไม่ช้างไม่ม้าไม่แพะไม่แกะ ไม่ตัวเงินตัวทอง
อืม
แต่ขอลาไปก่อนนะครับผม
เอ้ยฝากตอน8เลย
ตอนแปด
ตอน8เราดูที่ไหน
ครับผมแล้วก็ EP สุดท้ายนะครับเอ้ยอ่ะไอ้ฝากเลยแล้วกันไม่เป็นไรหรอก
คนนี้ฝากด้วยมาฝากตอน8แล้วแต่ดาวสไตล์มา EP 8เราดูที่ไหนครับ
อะไรอะไรนะพารากอน
พารากอน
ไปดูตอน8ได้ที่โรงหนังที่สยามพารากอนนะฮะเวลา
เที่ยงคืน
สองทุ่มครึ่งครับ
มาเจอได้นะครับ
ครับผมไงก็ EP 8นะครับก็เจอกันได้นะครับ
มีคนร้องไห้
นั่นแหละมาเจอกันที่
สยามพารากอน
สยามพารากอนนะครับผมใช่ EP 8
ไปถ่ายรูปได้ไหมครับไปถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายรูป
ขอไปถ่ายรูปได้ไหมครับ
ขอโทษนะครับถ่ายรูปไม่ได้
ขอ
โทษขอโทษ
ทำไมอะพี่ทำไมอะพี่
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอดันไปห้องน้ำแล้ว
ขอพื้นที่ส่วนตัวนะครับไปไปไปออกไปออกไป
มา Sound Engineering
มาเรามาสิ้นสุดไลฟ์กันดีกว่า บ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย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 นะครับบ๊ายบาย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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย